มารับหน้าที่ที่นี่นะคะก็ เอ่อก็ต้องก็ต้องห่างห่างจากคุณแม่นะคะเพราะว่า จริงๆแล้วก็ สนิทกับคุณแม่มากนะคะก็ ก็คิดถึงคุณแม่ทุกวันไม่ใช่เฉพาะวันนี้ คือ รู้สึกว่า เอ่อหน้าที่แม่เนี่ยเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มาก บางคนเนี่ย เอ่อเคยได้คุยกับหลายๆคนก็เขาก็รู้สึกว่าผู้หญิงบางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองทำหน้าที่เป็นแม่บ้านไม่มีความสำคัญอะไรนะคะวันๆเลี้ยงลูกเฉยๆแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วดิฉันคิดว่าหน้าที่แม่เนี่ยเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นเป็นการสร้างสร้างคนขึ้นมาคนหนึ่งหรือว่าหลายๆคนให้เป็นเอ่อ ทรัพยากร ที่มีค่าของ สังคม ของประเทศชาติซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะการอบรมคนคนหนึ่งให้เป็นคนดีนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ดิฉันอยากให้คุณแม่ทุกคนเนี่ยภูมิใจ ว่าตัวเองได้ทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ มากๆนะคะ บอกรักท่านโทรไปเมืองไทยก็ได้นะคะ นั่งสมาธิ ให้คุณแม่ก็ได้อย่างดิฉันนี่ได้มีโอกาสดีตอน เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วได้ประจำอยู่อินเดียก็ได้มีโอกาสพาคุณแม่ไปสี่สังเวชนียสถาน มาสองรอบก็รู้สึกดีมากๆอันนี้ก็เป็นการให้เป็นการชักจูงบุพการีเข้ามาสู่พระพุทธศาสนานะคะเป็นเป็นการให้ธรรมให้ธรรมนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ยังไงก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนรักคุณแม่มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณจณาค่ะ เราก็ได้ฟังถึงความรักของแม่กับลูกนะคะ แล้วก็ลูกรักแม่ยังไงนะคะ ตอนนี้ยังมีอีกท่านหนึ่งคือคุณปุณณธีหัสรังสี น้องตาลนะคะ จะออกมาพูดถึงพระคุณแม่เหมือนกัน และหลังจากนั้นจะร้องเพลงค่าน้ำนมด้วยค่ะ เชิญค่ะ
วันนี้ได้รับเกียรติให้มาพูดถึงพระคุณของแม่ของตัวเองค่ะ เอ่อหนูมีเวลาเตรียมตัวไม่มากเช่นกันค่ะ สิ่งที่หนูจะนำเสนอถึงคุณแม่ในวันนี้หนูขอเสนอเป็นแนวบันทึกถึงคุณแม่แล้วกันนะคะ บันทึกจากลูกณฮอลแลนด์ถึงแม่ณเยาวราชประเทศไทย แม่จ๋าลูกจากอกแม่มาถึงวันนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งปีสามอาทิตย์กับอีกสองวันแล้ว วงเล็บรวมวันนี้แล้วด้วยนะคะแม่ ไม่ต้องนับเพิ่ม เพราะแม่จะชอบนับเพิ่มค่ะ แล้วก็แกถ้าแกชนะแกจะมีความสุขไปทั้งวันเลย วันที่ลูกต้องจากประเทศไทยมา ลูกไม่ให้คุณแม่มาส่งที่สนามบิน ลูกรู้นะว่าแม่งอน แต่ยอมให้แม่งอนดีกว่า ถ้าแม่มาร้องไห้น้ำตาท่วมที่สนามบินสุวรรณภูมิ หนูไม่มาแน่ค่ะแม่ฮอลแลนด์ ลูกระเหตุจากกรุงเทพเมืองแสงสีมาอยู่ amsterdam ชีวิตที่เคยสุขสบาย ที่แม่ป้อนและปรนเปรอความสุขสบายให้ กลับกลายเป็นต้องทำเองทุกกระเบียดนิ้ว เหนื่อยมากเลยแม่ ไหนจะงานออฟฟิศ ไหนจะงานบ้านงานครัว แม่นะแม่ทำให้ลูกสบายจนเคยตัว แต่นั่นไงคะ พอเรามานั่งไตร่ตรอง เราถึงรู้ว่าแม่เหนื่อยสายตัวแทบขาดขนาดไหน เพื่อให้ลูกสบาย ขอบคุณนะคะแม่ แม่จำได้ไหม ที่เราไม่คุยกันเป็นปีสองปีทั้งๆที่อยู่ในบ้านเดียวกัน อยู่กันได้ไงเนี่ยแบบไม่คุยกันเลย มันคงเป็นกรรมที่ลูกทำกับพ่อแม่ ช่วงชีวิตที่ลูกตกต่ำสุดๆ ลูกก็เลยตัดสินใจง้อแม่ แม่จำได้ไหมที่ลูกบอกแม่ว่า ม้าจ๋านอกบ้านมันร้ายกับลูกมากเลย หมาม้าหายโกรธหนูเถอะนะ แม่จำได้ไหม กอดแรกของเราในรอบสองปีที่เราไม่เคยสัมผัสเนื้อต้องตัวกันเลย วินาทีที่ทำให้ลูกตระหนักว่า ในโลกใบนี้ของลูก มีแม่เท่านั้นที่พร้อมจะให้อภัยลูกเสมอ แม้ว่าเราจะทำเรื่องเลวร้าย ขนาดไหนก็ตาม แม่คือแม่พระของลูกค่ะ ลูกมาอยู่เมืองนอกนานแล้ว ลูกไม่เคยร้องไห้คิดถึงแม่เลยนะ เก่งไหมคะแม่ เพราะอะไรแม่รู้ไหม ไม่ใช่เพราะลูกมีคู่ครองที่แสนดีนะคะ แล้วลูกก็ไม่ได้ลืมแม่ด้วย แต่เพราะลูกมีแม่อยู่ในใจเสมอค่ะ แล้วลูกก็รู้ว่าแม่อยู่เคียงข้างลูกเสมอ เหมือนที่แม่เขียนอวยพรให้ในวันแต่งงานว่า เอ่อ ดูนะคะ ถ้าไปแล้วมันไม่ดี กลับบ้านเรานะลูก เพราะบ้านเรามีรัก มีอภัย มีกรุณานะจ๊ะ รักและห่วงจากมาม่า หนูก็รักแม่ค่ะ ในโอกาสอันดีนี้ หนูขอ ให้ทดแทนพระคุณแม่ด้วยการร้องเพลงค่าน้ำนมนะคะ ถ้าใครจะร้องไปด้วยก็ได้ค่ะ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโตแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดแต่รักลูกปักดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ใดนะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้น เพราะคุณแม่เอ๋ย หนูรักแม่ค่ะ